วันนี้จะมาทำ กุ้งอบวุ้นเส้นนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะทำน้ำหมัก วุ้นเส้นของเราใส่ ซีอิ๊วดำหวานหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะ แล้วก็ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า หอยซอสหอยนางรมจ้าหกช้อนโต๊ะนะจ๊ะใส่เข้าไป จ้านี่ก็ ใส่น้ำเปล่าจ้าสองร้อยมิลลิลิตร จ้า ก็น้ำมันงานะจ๊ะสองช้อนโต๊ะ ลงไปแล้วคนให้เข้ากัน ตามด้วยวุ้นเส้นจ้าหนึ่งถุงจ้า แล้วก็จะหมักไว้นะจ๊ะ สักพักจ้า จ้าก็ทิ้งไว้แบบนี้จ้าแล้วก็จะไปทำ อย่างอื่นต่อนะจ๊ะ หมักไว้แป๊บหนึ่ง ต่อมาแล้วก็ผัดหมูสามชั้นจ้าให้หอมจ้า ตามด้วยรากผักชีนะจ๊ะ เพิ่มความหอมด้วย กระเทียม ก็พริกไทย ใส่ไปเลยจ้า จ้า ตอนนี้เมนูเราก็หอมมาก ต่อไปเราก็จะใส่ วุ้นเส้นที่หมักด้วยน้ำซอสของเราจ้า เทลงไปเลย จ้า ภาพเราชัดระดับ สี่ เค นะจ๊ะชอน ขิงแก่จ้า หอมๆจ้า ขิงแก่เสร็จแล้วตัดด้วยกุ้งนะจ๊ะ กุ้งของเราจ้าใส่ไปเลย เราก็จะอบประมาณสักห้านาทีนะจ๊ะทุกคน จ้า รอสักห้านาทีจ้าเราก็จะตบท้ายด้วยเอ้ย ตบท้ายด้วยขึ้นช่ายจ้าแล้วก็ ชีเอ้ยต้นหอมจ้า หลังจากที่เราอบประมาณห้านาทีแล้วจ้าเราก็จะมาตบท้ายด้วย ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายนะจ้าโรยหน้า จ้า น่าทานไหมทุกคน หอมมากตอนนี้ก็กลิ่นก็สุดนะจ๊ะ จ้า ใส่หมดเลย พร้อมตักเสิร์ฟแล้วจ้า กุ้งอบวุ้นเส้นหมูสามชั้นจ้าทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า